ถ่ายเร็ว
ทำไม
มันเขี้ยว
มันเขี้ยว
พอแล้ว
นานพี่อ้วนส่งเสียงซะไม่ร้องเลยทุกคน ขอแนะนำอย่างเป็นทางการนะคะ ร้องอีกไหม ถ่ายไกลอยู่นะทุกคน สามกุกเสมอเดีย ตอนนี้ก็คือสามกุกเต็มใช่ไหมคะ
ใช่ กำลังเช็คคูอ่าง จะบอก3เต็มก็ไม่ได้3กุกมันก็เหมือนริ้วตันเนี่ย ถูกไหม
อืม
ถ้าสมมุติว่าเราบอก3เต็มวันดีคืนดีหลุด2หรือวันดีคืนดีเพิ่มมาเป็น4ใช่ไหม มันก็ไม่ได้อีกก็เลยไม่รับประกันดีกว่าเพื่อความสบายใจทั้งสองฝ่ายคือฟังแล้วชอบซื้อนะครับแล้วราคามันก็จะไม่สูงมาก
อืม
ถูกไหม
อืม
ราคารับประกันราคามันจะสูงนะทุกคน
อืมสาม
แต่วางกุกสวยมากนะชอบนะบางคนอาจจะชอบวางกุกแบบห่างๆแต่ผมไม่ชอบวางกุกติดแบบนี้
หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสามอืม
วางกุกสวย
วางกุกสวย หนูชอบเขาตรงที่ว่าเขาคอโป่งดิ
วางกุกสวย
ลูกเจ้ายักษ์นะคะทุกคนเป็นรุ่นพี่ของชุดที่เราขายไปเมื่อปีที่แล้วเนาะ อายุดีอยู่ค่ะ
นกรอเช็คเมื่อก่อนตอนที่แรกๆมัน2 2 3แต่นานๆ2แต่ตอนนี้ไม่เห็นหลุด2แล้วแต่เพื่อความสบายใจทั้งสองฝ่ายต่อไปผมจะขายนกสไตล์นี้นะ
อืม อืม
สไตล์ฟังแล้วชอบคือซื้อราคาจะไม่สูง นะครับคือชอบตัวไหนก็ซื้อถ้าไม่ชอบก็ไม่เป็นไรเนาะ
อืม
เอาแบบง่ายๆดีกว่า
รอดจากปีใหม่มาได้ก็บุญแล้วลูก
นก drop ไปเยอะ นก drop นกดิ้นไปหลายตัว
แต่เขาวางกุกสวยมาก ถ่ายไกลอยู่นะถือว่านกเสียงดังมาก
เป็นนกเสียงกลางๆ ไม่ใช่นกเสียงใหญ่
อืม
นะครับ ไม่ได้ใหญ่เหมือนแม่
อืม
นะ เสียงเริ่มคล้ายๆพ่อ
อ่ะเดี๋ยวหนูไปถ่ายลักษณะตัวให้ดูเพราะว่าแหมรุ่นน้องยังมี500ยังมีถ่ายตัวให้ดูเลยอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวเราถ่ายให้ดูนะคะแป๊บนึงนะ พี่อ้วนบอกว่าเป็นนกที่หุ่นตัวใหญ่ยาวนะคะทุกคน นี่นะ
น่าจะสู้พร้อมใส่
จะสู้ใครจะสู้ใคร
น่าจะคู
ใช่หรอตัวเองจะคูแม่หรอ
ใช่ ทำท่าเหมือนจะคู
อ้าวถ้าตัวเองคูนี่แม่ไม่ขายนะฮะ อ้าวถ้าคูแม่ไม่ขายนะเอ้า จริงเปล่า
ทำท่าเหมือนอยากจะคู
จริงเปล่า
นั่นทำพ้องใส่
จริงเปล่า
จะคูแล้วจะคูแล้ว
อ่ะจริงอะ จริงอะ
ตัวเองเอาโทรศัพท์ลงมาดิดดูดิ ดีปะ
ตอนนี้คือ
ฮะ ดีไหม
อ่ะเดี๋ยวถ่ายต่อเออ ขยับไปไหน
ได้ยินเสียงกูแล้ว
อ๋อ อ่ะเดี๋ยวมาฟังพี่อ้วนอธิบายกันนะคะทุกคน ตัวนี้นี่คืออะไรยังไงนะคะ
เครื่องบินมา
อ่ะพี่อ้วนอธิบายให้ฟังหน่อย
คือว่านกตัวนี้เป็นลูกเจ้ายักษ์นะครับซึ่ง
อืม
มี เขาเรียกอะไรมีFC สั่งมาหรือเรียกง่ายๆก็คือ มีลูกค้าสั่งมานะครับว่าอยากได้สามกุกเต็ม ซึ่งตัวนี้เรารอเช็คอยู่ บอกก่อนนะครับว่านกเราอ่ะ เวลาขึ้นแรกๆอ่ะ เริ่มขึ้นแรกๆจะขึ้นสอง มั่งสามมั่งใช่ไหมแล้วถ้าพออายุได้อ่ะมันจะสามและตอนเนี้ยที่เช็คเนี่ยก็คือในคลิปอ่ะเท่าที่ฟัง มาตลอดเลยตอนนี้ไม่มีสองเลย แต่เพื่อความสบายใจถ้าเรารอรับประกันมันก็ต้องรอไปเรื่อยอ่ะใช่ไหม
อืม
รอเช็คไปเรื่อยอ่ะไม่ได้ขายสักที นะครับเอาเป็นว่าตัวเนี้ย ไม่รับประกัน ก็คือ ตัวเนี้ยสามารถ มีโอกาสคูอ่างได้นะครับไปลุ้นคูอ่างได้นะครับแล้วก็โอกาสหลุดสองมีไหม เท่าที่ฟังมา สักพักหนึ่งตอนนี้ไม่มีสองแต่โอกาสหลุดมีไหม ไม่รู้ไม่รับประกันขายเอาแบบว่า ฟังให้ชอบขายเลย นะ ไม่รับประกันเนาะ
อืม
โอกาสหลุดสองมีไหมมีแต่ตอนนี้ผมฟังไม่มีสองเลยนะครับแล้วก็ นกเพิ่งจะเริ่มขึ้น ยังไม่สู้นกดีเพราะว่ามัน drop ช่วงปีใหม่
อืม
นะครับแล้วก็ เอาเป็นว่าคุณไปลุ้นคูอ่างถ้าคุณได้คูอ่างก็คุ้มนะครับเหล่านี้คูอ่าง หลายตัวเลยนะครับ
อืม
ไม่รับประกัน3เต็ม แต่ในคลิป3เต็ม
อืม
นะฟังให้เข้าใจนะมีโอกาสหลุด2ไหมมีแต่ตอนนี้ผมยังไม่ได้ยินนะครับ เอาไปง่ายนะครับราคานี้นะครับ 2,500 ไม่รวมส่ง เสียงเพราะมากนะครับบอกเลยว่าเพราะมากยังไม่สู้นกนะครับเพราะว่าถ้าสู้นกจดจะรู้เลยว่าอ่างไม่อ่าง
อืม
นะครับตอนนี้ยังไม่เคยได้ยินครูเลยนะครับไม่รับประกันเพศ ไม่รับประกัน3เต็ม แต่ในคลิป3เต็ม
อืม
และผมก็ได้ยิน3เต็มอยู่นะยังไม่หลุดนะตอนนี้นะตอนนี้นะ โอเค ก็ 2,500 ไม่รวมส่งนะฟังให้เข้าใจนะครับถ้าฟังไม่เข้าใจโทรมาสอบถามได้ นะครับเบอร์โทรนะครับ ใต้คลิปเลยโอเครู้เรื่องบ๊ายบาย
ต้องลำบากเมียไปแปะเบอร์โทรไว้ใต้คลิปอีก <laughs>
หน้าโปรไฟล์ก็ได้
เออท้ายคลิปก็ม
หน้าโปรไฟล์ก็มี
ี
ท้ายคลิปก็มีนะครับ โอเค
เริ่มคลิปก็จะมีทั้งชื่อพี่อ้วนเบอร์โทร
search พี่อ้วนนกเขาใหญ่ยังไงก็มีเบอร์นะครับ หน้าโปรไฟล์ก็มีเบอร์นะครับเบอร์เดียวเบอร์เดิมนะครับ
อืม
คลิปทุกคลิปต้องมีหน้าผมนะครับ ถ้าไม่มีหน้าผมถือว่ามิจฉาชีพนะครับ โอเครู้เรื่อง บ๊ายบาย บ๊ายบายครับ บ๊ายบาย
บ๊ายบายบ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบาย